สวัสดีครับ
สวัสดีครับชาว Guitar แม็ก
ชาว Guitar Mag ครับ พวกเรา KORDYIM ครับ
โคตรยิ้ม
จากสนามหลวง
สนามหลวง Music ครับผม
Music ครับ ผมทีมครับ ร้องครับ
แชมป์ครับตีกลองครับ
เอฟครับ Bass ครับ
แรกเล่น Guitar ครับ
แต่ละคนเริ่มสนใจดนตรีกันยังไงอะครับ
อา
ก่อนเลยครับ
ทีมก็เริ่มผมเริ่มร้องเพลงอ่า ตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับ ตอนนั้นผมอยู่ขอนแก่นครับ แล้วแบบว่าที่บ้านเขาก็ จัดเลี้ยงกินเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับเขาให้ร้องเพลง ผมก็ร้องเพลง กระเป๋าแบนแฟนทิ้งของพี่เอกราชสุวรรณภูมินะครับ ใช่ครับ แล้วพอพอพอ อยู่ปหนึ่งผมก็ร้องเพลงของพี่ไมค์ภิรมย์พรนะครับ เพลง ยาใจคนจน
คนรักจากลา
ผิดเพลงครับ แล้วมันยังอยู่เพลงเดิมอยู่เลย ยาใจคนจน พอเพลงปสามผมก็ร้องเพลงไอ้นี่ บออ่อนซ่อนนะครับผมของ
ลองว่า
คน
<laughs> ครับผม พอประมาณ แต่ว่าช่วงนั้นผมก็ชอบวงแคลชมากๆเลยครับผมชอบพี่แบงค์นะผมก็ฝึกเรียนเสียงเขา เขาชอบ แล้วประมาณ
สักสักหน่อยสักหน่อย
สักหนึ่งซิงเกิลได้ไหมครับ
นี่คือพี่แบงค์ที่ผมชอบนะครับ แล้วก็ ก็ลามมาเรื่อยๆครับ จนอยากมีวงดนตรีเหมือนพี่ๆศิลปินที่เป็น แรงบันดาลใจพวกเราให้ผม ก็ลองมาเรื่อย
ต่อไปอ๋อผมใช่ไหมครับผมก็เริ่ม ตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ประถมนะครับคือก็คือ เรียนที่โรงเรียน ตอนประถมเขามีแบบครูจาก โรงเรียนดนตรีมาสอนครับแล้วผมเขาก็แบบมาชวนไปเรียนที่โรงเรียนดนตรีของเขาก็ไปเรียนตอนแรกก็เรียนร้องเพลงก่อนครับ แล้วก็แบบ <laughs> ตอนตอนแรกเรียนร้องเพลงก่อนแล้วที่นี้มันเป็น เรื่องน่าเศร้ามากครูที่สอน ร้องเพลงครับเขา เสียชีวิตด้วยโรคเอ่อ เรียนปุ๊บ ครูลาไปเลยครับผมก็เลยต้องหาอย่างอื่น
อ๋อคือคุณเข้าไปเรียนปุ๊บครูเขาก็ได้โอ้เศร้าเศร้าเศร้าจริง
โอ้ แย่อันนี้เรื่องจริงครับเรื่องจริงแล้วก็ก็เลยต้องไปย้ายคอร์สพอคอร์สยังเหลือไงชั่วโมงเรียนยังเหลือก็เลยไปเรียนตีกลองแล้วก็แบบอืมใช่เลยครูสอนตีกลองก็ยังอยู่ครับตอนนี้แล้วผมก็ตีกลองเรื่อยมาเจอกับเพื่อนๆยาวเลยครับ
ใช่ เศร้ามาก เศร้ามาก เกือบ เกือบเลย
คุณเอฟ
ก็ของผมก็ เริ่มจาก ผมเป็นวงโย ของโรงเรียนนะครับอะไรเงี้ยแล้วทีนี้ มันจะมีวงบิ๊กแบนด์ที่ไว้ซ้อมเพลงลูกทุ่งอะไรเงี้ยแบบของโรงเรียน ผมก็ ไปลอง จับ Bass ดู เฮ้ยมัน เล่นง่ายกว่า Guitar เยอะเลยอะไรเงี้ยแบบคือแบบ
ตกใจอะไร
มันมันแบบว่าการจับแบบมันไม่เจ็บมือเหมือน Guitar อะไรเงี้ยผมก็เลยเออ
อ๋อมันจับแค่อันเดียวใช่ไหมครับมันก็หมดเลย
ใช่ ผมก็เลยเอออันนี้แหละเล่นง่ายดีคนอื่นไม่ค่อยมีใครเล่นด้วยอะไรเงี้ยแบบว่า
หมายถึง Bass นะไม่ค่อยมีใครเล่นด้วย
ไม่ <laughs> ผมนะครับ ตอนไปเล่นกับผม
อะไรวะ
ก็เลยแบบว่าไม่อยากเล่นเหมือนคนอื่นนะครับก็เลยแบบเล่น Bass
แต่ก่อนคุณเอฟเขาเป็นเครื่องเป่าครับเป่า
ครับผมอยู่วงโยครับ เป่า เครื่องทองเหลืองเหรอ
ของเป่าไอ้นี่
เอาโยนจงตัวเองทำไม
เป่าเป่าอะไรวะเป่ายิงฉุบ
อ่าข้ามไปคุณแรกเลยดีกว่า คุณแรกครับ
คุณจงตัวเอง
สวยเลย
โอ้ของผมครับก็ มีความชอบมาตั้งแต่ช่วงมัธยมอะไรเงี้ยครับแล้วก็มาเพิ่งได้จับได้มี Guitar ตัวแรกตอนม สี่ก็โอ้โหหักโหมเลยนิ้วพองกันไประนาวเลยครับผม ก็เลยเริ่มเล่นมาเรื่อยๆครับแค่นี้เลยครับ
อันนี้อยากให้เล่าของที่มาของชื่อวง KORDYIM อะครับว่าทำไมเป็นชื่อนี้หรือว่าก่อนหน้านี้มันมีชื่ออื่นหรือเปล่า
ครับผมก็ชื่อวงของเรานะครับมาจาก ตั้งแต่สมัยมัธยมนะครับคือมีวงดนตรี ในโรงเรียนก็จะมีสอง สาม สี่ ห้าวงครับแต่ว่ามันจะมีรุ่นพี่อะไรที่เขาเรียนจบกันไปอะไรเงี้ยคือผมเป็นนักร้อง อยู่วงยิ้มชื่อวงว่ายิ้มนะครับแล้วว่าเพื่อนๆเขาก็จบกันไป แล้วก็มีวงดนตรีที่ยังหลงเหลืออยู่ในโรงเรียนชื่อวงว่าโคตรร็อกนะครับผมตอนนั้นเขาร็อกกันมาก
ก็คือเพื่อนสมาชิก
ใช่สมาชิกพวกยุคเก่านะครับก็
ยุคนั้น
คือชื่อเขาชื่อโคตรล็อกแล้วผมว่าเขาอาจะให้ผมไปอยู่ด้วยอะไรเงี้ยผมบอกไม่เอาโคตรล็อกได้ไหมแบบว่า
ล็อกเกิน
<laughs> เออผมก็เลยอ่ะงั้นตัดคำว่าล็อกเอาคำว่ายิ้มของผมมาเข้าไปแทนก็เป็นโคตรยิ้มอะไรเงี้ยครับ
เออ คนละครึ่งทาง อ่า
ครับ
มาร่วมงานกับสนามหลวง Music ได้ยังไงครับ
อืม
ครับผมมันก็ตอนนั้นสนามหลวงมีโครงการ Opening Act ครับให้แต่ละวงส่งคลิปการแสดงสดเข้าไปเราเห็นปุ๊บเราก็ ขอเป็นหนึ่งในนั้นด้วยร่วมส่งเข้าไปด้วยครับผมก็สรุปว่าได้คัดเลือกเข้ามาเป็น Opening Act
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเข้ามาร่วมงานกับสนามหลวงครับผม
อืม
เข้ามาก็มีซิงเกิลแรกที่ปล่อยไปเพลงรู้สึกก็ซิงเกิลที่สองเพลงกระโดดพอซิงเกิลที่สองปุ๊บ สนามหลวงเขาก็ ตะล่อมครับตะล่อมก็
ตะล่อมตะล่อม
<laughs> แบบเนียนๆวันนั้นมาบอกมาอะไรนะมาประชุมกันมานั่งคุยกันครับผมสักพักกระดาษวางปั้ง
อ่า
<laughs> ผมก็
ก็ชวนมาอยู่ด้วยกัน
ก็ ชวนมาอยู่ด้วยกันอยู่
เซอร์ไพรส์
อ่า
บ้านมาอยู่บ้านหลังนี้นะครับ
ครับเป็นประสบการณ์ที่ดี
แอร์เย็นมาก
อ่าเพลงซิงเกิลล่าสุดนะครับคือเจ้าความรักเนี่ยคอนเซปต์ของเพลงมันมีที่มายังไงและเนื้อหาเล่าถึงเรื่องราวอะไรครับช่วยเล่าให้ฟัง
ครับผมก็ ตอนนี้นะครับณปัจจุบันนี้คือเรามีเพลงใหม่ล่าสุดชื่อเพลงว่าเจ้าความรักนะครับผม ก็เป็นเพลงที่มีเนื้อหา ที่บังเกิดขึ้นมาเพื่อสายมโนนะครับสายมโนแหมเรา
มโนตสะ
มโนตัสสะภะคะวะโตแฮ่น้ำมันนะโม
ของเราปะเนี่ย
สายมโนนะสายมโน มโนก็คือ เรา น่าจะเคยมีอาการแบบนั้นคือแบบว่าเวลาเราเล่นโซเชียลไถไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเจอ คนที่สวยๆหรือว่าคนที่หล่อๆที่มันแบบว่า เราคิดว่าเราไม่มีทางที่จะ
ถูกใจแล้วนะ อ่า
ได้ไปเคียงคู่กับเขาแน่ๆครับเออเราแต่ว่าเรามีสิทธิ์ฝันได้เราเพ้อได้เราวาดฝันไป ได้มากมายก็เพลงนี้ก็เลยกำเนิดขึ้น เพื่อเป็นกำลังใจให้สายมโนทุกคน
มโนไปก่อน
มโนกันต่อไป
มาที่เรื่องของดนตรีของเพลงนี้ซิงเกิลล่าสุดเจ้าความรักครับคืออยากให้เล่าของ part ดนตรีมันมีความยากง่ายตรงไหนมีชิ้นไหนที่ใช้เวลาในการอัดนานอะไรเงี้ยครับ
ครับผมว่า part ดนตรีเราได้โจทย์จากสนามหลวงมาว่าอยากได้เพลงที่สนุกเหมาะกับสไตล์วงอะไรเงี้ยครับ เราก็เลยเริ่มปั้นโจทย์นี้ขึ้นมาเลยเริ่มจากสร้างคอร์ดสร้างจังหวะที่มันค่อนข้างสนุกแล้วก็ใส่ สไตล์ Britpop ที่เราชื่นชอบลงไปด้วยเป็นกลิ่นคอร์ดเป็นทางคอร์ดอะไรเงี้ยครับ ก็เริ่มพัฒนามาจากตรงนั้นทุกคนก็ ร่วมใส่ความคิดใส่อะไรเข้ามาก็ตอนแรกเนี่ยคอร์ดมันมาชุดหนึ่งก่อนแต่พอไปรวมกันจริงๆปุ๊บก็โละชุดนั้นทิ้งไปสร้างขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยครับก็เป็นการรวมหัวของของพวกเราจนเกิดเพลงนี้ขึ้นมา
แล้วก็ตอนบันทึกเสียงนี่พวกเราบันทึกเสียงกันที่แกนสตูดิโอนะครับก็ความยากก็คือตอนแรกอะ
การสตูดิโอ
ที่เราสร้างชุดคอร์ดขึ้นมาทำเมโลดี้อะไรกันมาก็คือเราทำเป็นคีย์ คีย์ A นะครับก็คือทำเป็นคีย์ต้นคือคีย์ A แล้วคราวนี้ ผมรู้สึกว่าพวกเราก็รู้สึกว่าเอ้ย tempo ก็ยังไม่ใช่ tempo จริงด้วยเออรู้สึกว่าเอ้ยเล่นแล้วมันยืดยืดช้าๆก็เลยลองปรับปรับคีย์ขึ้นมาหนึ่งคีย์
ช้าใช่
tempo ขึ้นมาหนึ่ง beat นะครับ คราวนี้กลายเป็น ก็เร็วเลย แต่ก็ไม่ไม่ได้เร็วมากขนาดนั้น
มันมันมันก็ทำให้เพลงมัน
กระชับ
แต่มันทำให้เพลงมัน
กระชับแล้วก็พุ่งขึ้น
มันแบบว่าไปในทางที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็เสียงเสียงร้องก็ดูว่าแบบเต็มขึ้นอะไรเงี้ยครับผมก็เลย
แล้วก็ร้องยากขึ้นด้วย
ใช่ผมก็ร้องไม่ถึงครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นถึงบ้างไม่ถึงบ้าง
ครับ
ก็คือวัน record เนี่ยเออความยากของมัน คือมันจะยากตรงที่ว่าพอ up beat ขึ้นมาหนึ่ง beat เนี่ยแค่หนึ่ง beat นะมันเปลี่ยนไปมากโหคุณแชมป์นี่อัดกลองนี่หอบ
อืมใช่
เหนื่อยมาก แต่คุณเอฟไม่มีปัญหาเพราะเก่งอยู่แล้วเก่งมาตั้งแต่เด็กคนนี้
ใช่ตั้งแต่เขาอยู่วงโยแล้ว
ใช่ตั้งแต่เขาเกิดมาเขาก็เก่งเลย
นี่ดูนิ้ว
ตอนอยู่วงโยนี่เขาเขา มือนึงเป่าเทมเป็ตอีกมือนึงดีด Bass ด้วยนะครับก็เลยได้อยู่สองวงเลยทั้งวงโยทั้งวงอะไร
โอ้เก่งมาก
อืมดูดิดู
บิ๊กแบนด์
เออ
ท่าดิ
ทาง part Guitar ก็โอ้คน Guitar เนี่ยจะยากหน่อยเพราะว่า จริงๆเราเคยมี Guitar สองคนนะครับคุณไมตรีเขาก็ได้พักผ่อนตอนนี้ก็มีคนแรกเขาก็เลยต้องคิดลายคนเดียว
เหมือนสองคน
แต่เออแบบคิดคิดสองลายแบบเป็นสองลายแต่เล่นแค่คนเดียวเออแบบว่ามันมันก็เลยว่าการอัดอะไรอย่างงี้มันก็ยุ่งยากมากมายก่ายกองนะครับก็ยากนิดนึงแต่ว่าก็ผ่านมาได้
เหมือนเล่นสองคน ก็เลยต้องใช้เวลา ตอน ตอนแรกผมก็จะเล่นสองคอแต่ว่าแบบเดี๋ยว
ใช่เล่นสองนี้เลย
อีกแล้วโรงเรียนเดียวกันวะเนี่ย
เก่งมากไอ้พวกนี้มันเก่งมาก
ข้างหลังมีแต่คนเก่งครับ
ผมว่าผมอยู่กับคนเก่งนี้ไม่ได้แล้ว นั่นแหละครับ
มาที่ Music วิดีโอครับ <coughs> คืออยากให้เล่าให้ฟังว่าแบบได้ร่วมงานกับใบเฟิร์นกับเจนนิสได้ยังไง
สรุปอ่ะ เอ็ม วี ที่ได้ร่วมงานกับใบเฟิร์นกับเจนิสนะครับ
ครับผม Music วิดีโอที่เราปล่อยไปให้ประชาชนได้รับชมกันแล้วก็คือว่าจะเห็นว่ามีสองสาวอยู่ใน เอ็ม วี เราก็คือคุณเจนิสและคุณใบเฟิร์นครับจากนักแสดงช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับก็คือคือเราได้มาได้ยังไงก็คือพี่ๆทางสนามหลวงเขาติดต่อให้ว่าเออแบบเนี่ย
ใช่ ใช่
เอ็ม วี เราอ่ะ
ควรมี
เหมาะ
มี
อ่า
สองคนนี้เข้ามาจะเพิ่มความน่ารักสดใสมากขึ้นอะไรเงี้ยจากเพลงที่มันน่ารักอยู่แล้วนะครับพอบวกกับสองนักแสดงนี่มันก็ยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่
มุ้งมิ้ง
สองคนเลยนะไม่ใช่คนเดียว
ใช่มาสองคนเลยคือ
คูณสอง
เซอร์ไพรส์
คือตอนแรกเราเขาบอกเราไว้เนิ่นนานแล้วนะพี่ๆสนามหลวงแต่เราไม่ได้ไม่ได้อะไรขนาดนั้นเพราะเราไม่รู้จักดาราขนาดนั้นนะครับแต่เราก็แค่จำชื่อแล้วก็ไป
ใช่
search อะไรดูว่าเอ้ยคนนี้
โอ้
คนนี้คือใบเฟิร์นนะคนนี้คือเจนิสนะ
เราเห็นว่าเขามีผู้ติดตามเลยนะเขาน่ารัก
น่ารักโด่งดังเลยโอ้น่ารักก็น่ารักวันถ่าย เอ็ม วี จริงก็น่ารักเขาคือเขา เอ็ม วี เรามันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันมีท่าเต้นด้วย
ใช่
อ่าแล้วพวกเขาก็แบบว่าซ้อมเต้นกันมาอย่างขมักเขม้นนะครับก็เต้นกันได้ลงตัวแล้วก็น่ารักพูดคุยเป็นกันเองโอ้คุณเจนิสนี่สนุกสนานมากเต้นสนุกเลย <laughs> ก็ถือว่าดีครับ
ต้องดูครับ
สดใส
ขอย้อนกลับไปถามเรื่อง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 แนวเพลงนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเพลงซิงเกิลล่าสุดนะครับเจ้าความรักแล้วก็กับเพลงเก่าๆที่ผ่านมาของของ KORDYIM ครับมันมีความแตกต่างอะไรไหม
ก็ถ้าถามว่าแตกต่างกันไหมแตกต่างค่อนข้างแตกต่างครับเพราะว่าเพราะว่าเหมือนเพลงเนี้ยเราเราได้แบบใส่กลิ่นความเป็น Brit rock เข้ามาให้เยอะขึ้นจากป๊อปร็อกธรรมดาก็มีผสม Brit rock เข้ามาด้วยถ้าสังเกตเลยพวกแบบสีคอร์ดอะไรมันก็จะเปลี่ยนหมดเลยสีเพลงอะไรเงี้ยครับแต่ก่อนเพราะแต่ก่อนก็เริ่มเริ่มจากคุณทีมเป็นคนคิดคอร์ดมาคิดเนื้อร้องเมโลดี้ร้องมาเวลาเรามาทำเพลงอย่างเงี้ยครับเราก็จะเหมือน fix ไว้แล้วว่าเออเมโลดี้ร้องนี้คอร์ดชุดนี้อะไรเงี้ยครับเปลี่ยนได้นิดนิดหน่อยหน่อยๆเพราะว่าเปลี่ยนมากเดี๋ยวเพลงมันจะเสียกลิ่นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเพลงนี้คือมาจากคอร์ดกับเมโลดี้ก่อนสีมันเลยมาชัดตั้งแต่แรกเลยแล้วสามารถทำอะไรได้ง่ายกว่า
ก็เปลี่ยนเยอะพอสมควรเพราะเราเพลงนี้เราไม่เคยใช้
การทำงาน
sound design แล้วก็ sound สังเคราะห์อะไรอย่างนี้มาพวก sampling อะไรอย่างนี้ไม่ไม่เคยใช้มาก่อนเลยเราก็เอามาใช้กับเพลงนี้เพื่อให้มันร่วมสมัยมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าเพลงถ้าเราฟังเพลงในสมัยนี้ส่วนใหญ่มันก็จะเป็น
ใช่
อิเล็กทรอนิกส์นะ
sampling อิเล็กทรอนิกอะไรกันไปนะครับคือเราก็ไม่อยากย่ำอยู่กับที่ก็เดินหน้าไปกับเทคโนโลยีแต่ว่าก็ให้มันมีความเป็น band แบบว่าความสดความอะไรอยู่ครับผมแต่ว่ายังไงก็เป็นพวกเราเล่นเหมือนเดิมมันก็จะมีกลิ่นของ
ใช่หลักหลักหลัก
KORDYIM อยู่เหมือนเดิมครับ
ใช่ครับหลักหลักหลักถึง
กลิ่นไหนครับ
กลิ่นตุตุ
ดนตรีจะเปลี่ยน หลักๆถึงดนตรีจะเปลี่ยนไปยังไงก็ยังแบบก็ยังเป็นตัวของเราโดยแท้จริงอยู่ดีครับแต่แค่อาจจะเป็นมันอาจจะเป็นอีกมุมหนึ่งที่เราเริ่มมาโดยจะไปอีกทางหนึ่งอะไรครับ ประมาณนี้
มาที่เรื่องยิ้มยิ้มของKORDYIMบ้างนะครับ คือในชีวิตการเล่นดนตรีนะครับที่ผ่านมาเนี่ย บอกว่างานไหนที่วงไปเล่นแล้วรู้สึกว่ายิ้มโคตรโคตร
อ่าคุณก่อนเลยคุณยิ้ม
เฮ้ยคุณก่อนเลย
อ๋อถ้าเป็นผมอ๋อผมก่อนก็ได้เพราะว่ามันเป็นงานแรกที่เราได้รับโอกาสที่ผมชอบมากที่ก็คืองานช้างเฟนเฟสนะครับที่ไบเทคบางนา ตอนนั้น ชอบที่ประทับใจเพราะว่า ได้เป็นงานระดับประเทศเนาะมีวง ที่เราชอบตั้งแต่เด็กๆหลายๆวงเลยครับมีใครบ้างนะบอดี้สแลม
โอโต้
โบเรโต้พี่ดาเอนโดฟิน
ความมีไปไหมครับ
เทล
พาราดอกปามี่ไม่พี่ปามี่ไม่ได้ไปนะครับค็อกเทล
นี่ไม่ได้ไป พาราดอกเทลอินสติ้ง
อ่าอะไรโอ้โห
เยอะ
แค่พูดชื่อก็แบบทุกคนก็แบบ
ขนลุกกันหมดแล้ว
เออ
อ๋อ วงพัด
<laughs> มันดีมากเลยครับมันมันเป็นเรามันงานแรกที่พี่ๆสนามหลวงแบบ ในฐานะ Opening Act นะ
มอบโอกาสมอบโอกาส
เราได้เล่นเปิดงานนั้นงานแรกแล้วก็ได้ไปเจอบรรยากาศ
ซิสเต็ม
ได้เจอ system ได้เจอทีมงานระดับประเทศที่เขาทำงานกันมืออาชีพตั้งแต่วัน
ซาว เช็ค
sound check เลยที่ผมไปแบบไปรอไปยืนดูพี่ๆเขา sound check กันก็แบบขนลุกอะไรเงี้ยทำไม โอ้โหได้มาอยู่ตรงนี้แบบเราตัวเล็กไปเลยครับแล้วก็แบบตอนเล่นก็คนถึงแบบเป็นวงที่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักวงเปิดคนก็เต็มแล้วครับแล้วก็มองไปที่ไหนก็
วงเปิดวงเปิด คนเยอะ
โอ้โหมีแต่คนเขาเขาสนุกไปกับพวกเราครับแบบคนดูน่ารักมากแล้วแบบ โอ้โหมันเป็นความรู้สึกที่แบบยิ้มอ่ะ
ใช่ ดี
มันยิ้มตั้งแต่ ไปเหยียบที่ตรงนั้นแล้วครับ
เขาไม่รู้จักพวกเราหรอก
ใช่ครับ
คนดูเขาก็มาดูพี่ๆศิลปินอะไรแต่ว่าเขาร่วมสนุกมันก็
Enjoy น่ารัก
คือเราก็ได้รอยยิ้มจากเขามันก็ทำให้จิตใจเราพองโตครับ
ครับผมแล้วคุณเอฟเหรอครับ
ผมจะชอบงานแคมปัส หรืองานที่เล่น ที่มหาลัยหรือโรงเรียนอะไรเงี้ยครับนักศึกษานักดนตรี
เขาชอบนักศึกษา
นักศึกษา
แบบว่า
อ่า
ชอบอะไรแบบนี้ตลอด
มีผมมี มีแบบว่าความหวังเล็กๆว่าการปลูกฝังตั้งแต่เด็กๆเนี่ย
นี่อันนี้มี
อืม
เขาจะ
สาระนะครับต้องจำ
เขาจะรู้จักเราอีกนานนะครับผม
เด็กเหมือนผ้าขาวบางอะไรอย่างเงี้ย
มีสองอย่างก็คือรู้จักไปอีกนานกับลืมไปก่อนนะ <laughs> ก็แต่ความหวังก็อยากให้รู้จักเรานานๆนะครับผม
เออให้มีสักคนหนึ่งก็ยังดี
ปูรากฐาน
อ่า
อื ม
มันเป็นความรู้สึกมันเป็นยังไงตอนไปเล่น
ก็น่ารักครับ
อืม
รู้สึกน่ารัก
แค่นั้นเลยครับ
อ่าของผมก่อนของผมก็
อะไร
งาน Big Mountain ครับครั้งที่สิบก็เป็นงานแรกที่พวกเราได้รับโอกาสไปเล่นในงาน Big Mountain
เป็นครั้งแรก
แล้วแบบสิ่งที่ประทับใจก็คือเวทีเราเนี่ย <laughs> อยู่ไกลมากสุดขอบงานเลยก็ว่าได้ครับผม แต่ว่าแบบคนเขาก็ยังเดินมาดูพวกเรามาตั้งใจดู
ร่วมสนุก
คือผมมาก้มหน้าก้มตาเล่นพอเงยหน้าขึ้นมาแบบโอ้โหคนมาจากไหนเยอะแยะอย่างเงี้ยครับคนเขาทยอยเดินกันมาดูแล้วแบบให้ความร่วมมืออะไรอย่างเงี้ยครับโอ้ขนลุกเลยครับผม
เขาร่วมสนุกกับพวกเราโดยที่ไม่รู้จักพวกเรา
อืม
ใช่ครับ
อันนี้คือคือเราได้แบบเนี้ยหลายที่มากเพราะว่าจริงๆก็แทบจะไม่ค่อยมีคนรู้จักเราขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ประทับใจคือเราไปเล่นไปแสดงดนตรีที่ไหนคือเขาร่วมสนุกกับเราโดยที่ไม่รู้จักพวกเราอะไรเงี้ยก็มันก็มันก็มันก็ทำให้เราเออมีความสุขมีกำลังใจที่จะทำอะไรต่อไปครับผม
มาที่สเปคสาวๆนะครับ สาวๆแบบไหนที่ทำให้สมาชิกวงรู้สึกว่าโคตรยิ้มเลย
อืม
คุณก็ต้องเป็นสองนางเอกของเราหรือเปล่า
ใช่ครับสองนางเอก
ชอบมากเลย
คือคือเขาสองนางเอกของเราเนี่ยครับที่จะทำให้พวกเรายิ้มเลยโคตรยิ้ม
ก็คือคุณเจนิสกับใบเฟิร์นนะอืม
ยิ้มพร้อมกันเลยทุกคนจริงๆแค่ทุกวันนี้ผมนั่งดู
แล้วก็
Music วิดีโอผมก็ยิ้มแล้วนะเพราะว่าคุณเอฟเนี่ยตลกมากเลย
<laughs> เอ้า
คนบ้าอะไรทำอะไรก็ตลก
มาทางนี้ได้ไง
เราเล่นนะก็คือสองนางเอก Music วิดีโอของเรานี่แหละคือไม่เชื่อลองไปดู
โอ้ยยิ้ม
Music วิดีโอเราได้
ใช่แล้วเพื่อนๆจะ
คือคุณคุณดูไปคุณจะฉีกยิ้มออกมาเอง
เพื่อนๆก็จะตอบแบบเราเนี่ยแหละคำถามเนี่ย
โดยไม่รู้ตัวเออทำไมมันยิ้มก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือน
อ๋อดูนางเอกแล้วยิ้มเลยใช่ไหมครับ
คุณเอฟอีกแล้วเนี่ย
<laughs>
ทำไมตลกอะไรขนาดนั้น
ไม่น่าเล่นดนตรีเลย
ดาราตลกคนไหนที่ทำให้วงรู้สึกโคตรยิ้ม
ก็คงไปไหนไม่ได้ครับ
จริงๆเขาเป็นเขาเป็น
เขาเป็นนักนักดนตรีเป็นนักดนตรีคน
นักดนตรีมากฝีมือด้วยแหละ
เป็นตลกนักดนตรีครับ
นี้เขา
ที่ที่เรา
ผมที่มีความสามารถ
เขาเป็นนักดนตรีแล้วก็ยังเป็นตลกอย่างอุ้ยเขาเป็นหลายอย่างคือเขามีความสามารถแบบว่าจริงๆเขาน่าจะได้รับรางวัลศิลปินแห่งชาตินะครับคนนี้
ชอบกันมา อืม จริงๆเพื่อนๆก็อยากจะรู้แล้วนะว่าเขา
เออคือเขามีความสามารถเขาอ้วนเขาพูดอะไรก็ตลกยิ้มนู่นนี่นั่นสนุกสนานมากนะครับ
ครบทุกอย่าง
อ่ะคนนั้นก็คือคุณเอฟนั่นเอง
ไวพจน์เป็นพืชไวพจน์
เฮ้ย เป็นไงครับตลกกันอื้อหือ
รอช่องไฟนี้อยู่
คุณเอฟ
คนนี้เลยครับเห็นพ้องต้องกัน
ตลกมาก
น่าจะเป็นตลกตั้งแต่แรก
อ่ะเคยมีเหตุการณ์อะไรบ้างครับที่ผ่านมาที่ทำให้วงรู้สึกว่าโคตรไม่อยากยิ้มเลย
อืม
อืม
ก็
คือหลักๆถ้าจะเป็นตัวผมแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ส่วนใหญ่ที่แบบสมาชิกเขาผลัดเปลี่ยนตามฤดูอะไรเงี้ยผมไม่ชอบการจากลานะครับก็โคตรไม่อยากยิ้มแต่มันก็ต้องยิ้มแล้วเดินต่อไปครับอันนี้ส่วนตัวผม
ใช่ครับ แล้วก็มีก็เหตุการณ์บ้านเมืองนะ ที่ผ่านมาตอนนี้ก็ที่มีโรคระบาดอะไรเงี้ยก็ทุกคนแหละครับ ไม่ใช่แค่พวกเรานะครับ
อะไรที่มันกระทบ
ก็ ก็ยิ้มไม่ออกเหมือนกัน
กับส่วนรวมอะไรอย่างเงี้ยครับ คือทำให้หลายๆคนหรือว่าประชาชนอะไรอย่างเงี้ยที่มันเขาออกไปทำกิจกรรมที่มันมีความสุขไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย
ใช่แต่แต่ว่าสุดท้ายทุกคนเราก็ต้องสู้กันต่อไปนะ
ก็ยิ้ม
ยังไงเราก็กลับมายิ้มอยู่ดีครับ
ยิ้มแล้วก็เดินต่อไป ครับผม เพราะว่าเราคือโคตรยิ้มนะครับ
ครับ
ครับอ่ะวงนะครับวางเป้าหมายความสำเร็จของวงไว้ที่จุดไหนที่ที่ที่วงถึงรู้สึกว่าพอใจแล้วแบบโคตรยิ้มอ่ะ
นี่ผมว่ามันน่าจะเป็นแต่ละคนมันน่าจะไม่เหมือนกัน
แต่หลักๆก็น่าจะเหมือนกันที่เราวางไว้ก็คือ่เห็นคน
ก็แค เออ
เห็นคนที่มาดูเราหรือฟัง
เวลาไป เล่นดนตรีอะไรเงี้ย
หรือฟังดนตรีจากเราแล้วยิ้ม
แต่คือ
นี่ก็คือจุดหมายที่ยิ่งใหญ่
เริ่มเริ่มเริ่มจากนั้นมันก็แค่อยากให้ทุกคนรู้จักพวกเราก่อน ฟังเพลงพวกเรา แล้วไปเจอกันเวลาแสดงดนตรีสดอะไรเงี้ย แล้วเข้ามาทักทาย แล้วก็ยิ้มให้กับพวกเรา มันก็คือ
อืม
ก็เป็นเป้าหมายที่ทำให้พวกเราใช้ชีวิตต่อไปอย่างมีความสุขได้ครับ
เหมือนเหมือนแบบเราอยากเป็นรอยยิ้มของทุกคนอ่ะไม่ไม่ต้องฟังแบบแค่เจอหน้าเราแบบเห็นหน้าเราก็
อืม เดินยิ้มมาเลย
เอออยากให้ทุกคนยิ้มได้
คือแบบว่า <laughs> เนี่ยเจอกัน
เนี่ยแค่หันข้างหลังหันหันหลังไปก็ยิ้มแล้ว
เออดี
<laughs> ประมาณนั้นครับ
คาดหวังกับเพลงเจ้าความรักไว้ยังไงบ้างครับ
ก็คือคือเราปล่อยเราปล่อยเพลงในช่วงสถานการณ์ที่มีโรคระบาดนะครับ มีโควิด สิบเก้า ตอนนี้ก็คือหลายๆคนก็ทำกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างไม่ได้อยู่บ้านอะไรเงี้ย เราก็คาดหวังแค่ว่าเพลงนี้มันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนกลับมายิ้มได้อีกครั้งหนึ่ง สมมุติว่าคุณเครียดอยู่กับเรื่องนู้นเรื่องนี้ปัญหาเกี่ยวกับโรคระบาดอะไรเงี้ย แล้ว แล้วถ้าเพลงนี้มันเข้าไปช่วยทำให้คุณแบบว่าอมยิ้มหรือยิ้มเต้นตามสนุกสนานอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย มันก็ มันก็ มันก็ทำให้พวกเรามีความสุขมากๆแล้วครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วครับอยากจะให้ฝากผลงานจะจะติดตามวงได้ยังไงจะติดตามฟังเพลงได้ที่ไหนอะไรครับ
ไม่มี
ไม่
ไม่มีคนทำ
ไม่ขึ้นคนตัดไม่ตัด
ไอ้นี่มันชอบเหลือเกิน
ก็ ติดตามพวกเราได้ที่ Facebook YouTube Channel สนามหลวง แล้วก็สตรีมมิ่งทุกสตรีมมิ่งที่คุณสามารถหาเจอนะครับผม
ครับผม แล้วก็ฝากแฟนเพจของเรา KORDYIM นะครับ แล้วก็ Instagram โคตรยิ้มนะครับ
ครับผม K O R D Y I M ครับ
ครับผม
ติดตามได้สองช่องทางนะครับ
M
ก็คือของพี่ๆสนามหลวง Music กับของพวกเราเองโคตรยิ้มนะครับ แล้วก็สตรีมมิ่งฟังเพลงพวกเราได้ทุกเพลงนะครับ มีหมด
ครับ แล้ววันนี้เราก็มีโชว์พิเศษเพลงเจ้าความรักเวอร์ชันอะคูสติก
มอบให้กับชาว Guitar Mag ทุกท่านนะครับ
ครับ
เป็นพิเศษไม่เคยเล่นที่ไหน
ครับ มา one two three
นี่เธอเป็นใครทำไมเหตุใดเธอถึงได้น่ารักจังไม่รู้เธอมีแฟนหรือยังถ้ายังก็ต้องเป็นฉันแน่ ก็แค่เพียงแรกพบก็รู้ว่าต้องคบกับคนนี้หลงไหลเธอเลย oh baby รู้ดีว่าเราต้องเป็นคู่กันทิ้งแล้วทุกๆอย่างต้องพ่ายแพ้ยอมให้เธอหมดทั้งใจ แค่เราได้ใกล้กันมีเธอมีฉันต่อจากนี้ ครั้งใครเธอทำให้ฉันต้องวุ่นวายอดใจไม่อยู่แล้วเพราะแค่เธอได้ยิ้มสบตาความรักของฉันก็วิ่งเข้าหาเธอทั้งหัวใจ คิดไกลก็รู้ว่าเธออยู่สูงไปจะเอื้อมจะไขว่คว้าทุกค่ำคืนเข้านอนหลับฝันเพื่อหวังเฝ้ารอพบเธอในหลับฝันดี ก็คิดเอาไปเองพร่ำเพอว่าเธอต้องมีใจให้กับฉันคิดไปว่าเราน่ะเข้ากันวาดฝันกันไปตั้งมากมายทิ้งแล้วทุกๆอย่างต้องพ่ายแพ้ยอมให้เธอ หมดทั้งใจ แค่เราได้ใกล้กันมีเธอมีฉันต่อจากนี้ Oh no ครั้งใครเธอทำให้ฉันต้องวุ่นวายอดใจไม่อยู่แล้วเพราะแค่เธอได้ยิ้มสบตาความรักของฉันก็วิ่งเข้าหาเธอทั้งหัวใจ คิดไกลก็รู้ว่าเธออยู่สูงไป จะเอื้อมจะไขว่คว้าทุกค่ำคืน เขานอนหลับฝันเพื่อหวังเฝ้ารอพบเธอในนั้นฝันดี no Oh yeah yeah No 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 yeah Woo. เธอเจ้าความรักเท ให้ฉันใจ แค่เราได้ใกล้กันมีเธอมีฉันต่อจากนี้ Oh no ครั้งใครจะทำให้ฉันต้องวุ่นวายอดใจไม่อยู่แล้วเพราะแค่เธอได้ยิ้มสบตาความรักของฉันก็วิ่งเข้าหาเธอจากหัวใจ คิดไกลก็รู้ว่าเธออยู่สูงไปจะเอื้อมจะไขว่คว้าทุกค่ำคืนเข้านอนและฝันเพื่อหวังเฝ้ารอพบเธอในนั้นฝันดี ดวงใจเจ้าเอ๋ยโปรดรู้ และฉันคลั่งไคล้ เธอ no yeah ก็หัวใจมันหลุดลอยแค่เพียงเธอส่งยิ้มมาสบสายตามันก็พาให้คิดไกลฉันรักเธอ เธอเจ้าความรักเธอเจ้าความรัก